สวัสดีครับพบกับ EXCAVATOR BOY ครับ วันนี้นะครับ มาสีเขาครับพี่น้อง บ้านเฮาเรามีโรงสีเดียวกันครับ สีเขาครับ คิวร้ายครับผู้จังหวัดชิวครับ นี่ครับข้าวกำ นะครับข้าวกำครับนี่ข้าวกำหลาย เนาะเบิ่งกันไปอย่างนี้ครับสีเขา วิธีอีสานบ้านเก่าแบบเก่าๆเฮาครับนี่ครับ พี่น้องมาซอยกันครับ มันเป็นงานซอยพวกมันนี่ หลังจากเบิ่งรถเกี่ยวไปครับ <coughs> หลังจากเขาเกี่ยวเขาไป แม่งเฟี้ยงติดครับ นี่ครับช็อตเด็ดเราครับ เฟี้ยงติดปากครับ นี่แหละครับค่าปาก เขาเอิ้นค่าปาก แล้วพอเราเกี่ยวกับติดเกี่ยวดัน นะครับ ไอ้มีไปเช้าเริ่มต้อยแล้วครับ เหมือนแน่เล็กน้อยนะครับพี่น้อง ไม่ค่อยชัด ย้อนแสงน้ำ ครับบ่ออกครับ เอาครับเริ่มแล้วครับ ต้องมี3คนนะครับนั่นครับผู้หนึ่งเคลียร์ ผู้หนึ่งเคลียร์อยู่ตรงโน้นครับ ตรงโน้นตรงโน้นนะผู้หนึ่งก็ดึงออกครับผู้หนึ่งกับปอนครับ มันเป็นทีมงานครับนี่ครับ บ่เอาออกว่าไดครับแคนครับแคน อาจจะเสียงดังแน่นะครับอาจจะบ่ได้ยินครับ นะครับทุกคนกำลังจดจ้องครับเนี่ย กำลังจดจ้องมาอยู่ที่นี่ครับโอ้เหมือด โอ้ยบ่เปิดครับ ครับ ทุกคนยืนดูครับ ตันตันตันมันตันอยู่มันตันอยู่ มันตันอยู่เนี่ยนี่เนี่ยตันอยู่เนี่ย ตันหม้อกอกเลยน่ะนะ พี่น้อง โอ้เหมือด อ่อนเสียงแล้วครับ ครับเกิดไปแล้วครับแก้ปัญหาครับ ระวังแน่ครับ เสียบตีครับ แต่ว่าตรงปากก็ไม่มีปัญหาอย่างหรอกครับ เฟี้ยงเปียกแน่ก็สิมีอุ่นมีอันครับ หลังจากเมื่อนั้นทั้งประมาณรอเล่าเย็นนี่มันก็ ขาดครับ นะครับสายจกจกอย่างเดียวจกออกครับ อ๋อม้วนเนี้ยมือเนี้ย นั่นแหละครับเต็มหม้อกอกเลยวะครับ โอ้ครับ เอารวดพี่น้องเต็มหม้อกอก ไปแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อย เกี่ยวมาเลยครับ เอาครับ ซ้ำนี่นะครับ เบิ่งต่อ โอ้ ภาพกระตุกแน่ไหมนะครับ